วิ่งตามคนไม่มีใจต่อให้วิ่งเร็วแค่ไหนก็ไปไม่ทันอยู่ดี
ใช่ไหมเรื่องพวกนี้
ค่ะ
เราคงจะไม่ลึกซึ้งเพราะวันนี้มีคนที่เขาเข้าใจเรื่องเหล่านี้ลึกซึ้งและแต่งออกมาเป็นบทเพลงได้
ไปพบกับทั้งสองทีมของเรานะคะ
ดีฮะ
คุณสแตมและคุณทอมค่ะ
สวัสดีครับ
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 และฝั่งฝ่ายหญิงนะคะน้องออนและน้องปันจาก BNK48 ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไมอ่ะ
เสื้อผ้าเขากับเสื้อผ้าเรา
ใช่ชุดทีมไงนึกออกปะ
คือ
ของเราก็คือเหมือนกัน
ไม่แต่ลุคเขาดูแพงดูมีราคา
แต่ผมชอบชุดนี้นะฮะ
ได้ไหมฮะ
ชอบชุดเหมือนแบบเวลาเราแปะสติกเกอร์เวลาตรวจไข้แล้วอะไร
ได้
อ๋อ
อย่างเงี้ย
เวลาเข้าห้างฮะ
ได้แล้ว
เหมือนเข้าห้างแล้วจะให้ส
แล้วก็
นี่ไป
ติกเกอร์สะท้อนแสงอ่ะติดตามตัว
วันๆไม่ทำอะไรเลย
มาหลายห้างเลย
ผมไปมาหลายห้างแล้วอะไร
ไปมาหลายที่เลยคุณพูดถึงการแต่งเพลงรักก่อนคุณสแตมประสบการณ์การแต่งเพลงรักเนี่ยเอามาจากไหน
ครับ ทั่วๆไปเรื่องตัวเองด้วยเรื่องเพื่อนๆด้วยเรื่องคนที่พบเจอด้วย
ค่ะ
เขาสามารถด้นสดๆได้เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่คือระดับ
ดูหน้าโยมตาใสเลยตาเบิกโพงเลย
สร้างชิ้นงานให้กับรายการเราสักหน่อยได้ไหมฮะพี่
ช่วยร้องเพลงคนละหนึ่งประโยค
ผมขึ้นประโยคแรกเลย
เชิญ
คู่ไหนใช่เลยจบ
คู่ไหนใช่เลย ทอม
ไม่ใช่เลย
ต้องลองเช็คดู
ลองเช็คดู
ของออน
Oh yeah yeah
โอ้ยนี่คือจบแล้วนะแล้วปันคือไปไงต่อคือตอนนี้
Oh yeah yeah Oh yeah yeah Couple or not?
เดี๋ยวแป๊บนึงตบมือทำไมตบมือทำไมเราเอามารวมกันดูสิ คู่ไหนใช่เลยต้องลองเช็คดูโอ้เย่เย่เย่ couple or not มันเป็นเพลงยังไงอ่ะ
เป็นเพลงที่เขาเรียกเป็นบาร์ไม่ได้เพราะจบบาร์ไม่ได้ แต่ความสามารถในเรื่องของเสียงเพลงมันจะใช้ได้กับบนเวทีเราหรือเปล่า
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
มันไม่ได้ใช้เสียงเพลงแต่มันใช้การมองไปที่หัวใจค้นหาคู่รักนั่นเอง
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.